ห้าครับแบงค์ห้า
ผมเลือกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ขอบคุณมากครับอย่าเลือกอย่าอย่าเลือกผิดนะ
ปีที่แล้วผมก็เลือก
เอ้ยเอ้ยจำกันได้นี่
ใช่ผมเลือกตลอด
เอ อโอ้ใส่หมวกกันน็อกกับผมก็จำไม่ได้
พี่เก่งอ่ะ
อ่าจ้า
ผมเลือกอยู่แล้วว่าผมเลือกชุมชนนี้เลือกทั้งชุมชนพี่
ครับครับ ครับเข้าใจครับอ่าแล้วอย่าเลือกผิดนะเลือกให้ถูกนะ
ไม่ผิดไม่ต้องห่วง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เคยเปลี่ยนใจพี่
ขอบคุณครับ สองปีไม่ใช่ปีนะปีกว่าจำกันได้มาบ่อยครับ ก็บอกเลือกที่ชุมชน สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีครับฝากแบงค์ห้าด้วยนะครับ เลือกไว้อยู่ข้างหลังนะฮะสีเขียวเบอร์ห้า สีชมพูพรรคประชาชนนะเอากาให้มันได้สักสามร้อยสักทีเถอะนะ ขอบคุณครับ
เดินระวังหน่อยพ่อคุณ
อืม
หล่อจนสะดุดเลยนะฮะ
หล่อลื่นจนหล่อหลง
หล่อลื่น
อืมหล่อลื่น สวัสดีครับ ทำอะไรคุณ อ๋อ
ไหนอ่านเม้นหน่อย ไหนอ่านเม้นหน่อย
ผัดกันผัดกัน
ก่อนจะมาเออให้ให้น้องเถอะ
เดี๋ยวห้าโมงพี่มาถือ
<laughs> อ่านไปคุย กี่โมงอะ
สี่โมงสี่สิบหก
เฮ้ยตั้งสิบกว่านาที ฮัลโหลพี่ดอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับศุภณัฐจากพรรคเก้าเอ้ยไม่ใช่ไม่เก้าแล้ว
ฮะ
เอ่อศุภณัฐจากพรรคประชาชนครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
สวัสดีครับศุภณัฐพรรคประชาชนครับ แบงค์ห้าครับแบงค์ห้าเรียกศุภณัฐจำไม่ได้แบงค์ห้าครับ
แบงค์ แบงค์น้องแบงค์น้องแบงค์
น้องแบงค์น้องแบงค์จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ผมน้องบอสนะ
ใช่วันนั้นเห็นแล้วใน
ขอบคุณมากครับ
วันเด็กอ่ะ
วันเด็กครับขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยนะ
<laughs> น้องแบงค์
บัตรสีเขียวเบอร์ห้านะครับ
จ้า
บัตรสีเขียวเบอร์ห้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียนครับ
ค่ะขอให้ได้
ขอบคุณมากครับ
ยังไงน้องแบงค์เขาขยันอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
เมื่อวัน เอ่องานวัดก็เจอเขาเขาเอาปฏิทินมาแจกก่อนปีใหม่อ่ะ
อ๋อขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับ
จ้า จ้าจ้า
อ่าน้องแบงค์ขยันชมแล้วเดี๋ยวเอาไป
น้องแบงค์ขยัน
น้องแบงค์ขยันชมแล้วตัวลอยเลย
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
บอสหลบน้องหน่อย
ปีนปีน แหมมีมีกระดิ่งไม่ใช้ เจอมี สวัสดีครับแบงค์แบงค์ห้าครับอ่า ฝากฝากแบงค์ห้าด้วยนะครับบัตรสีเขียวเบอร์ห้าครับก็มาจากสสแบงค์พรรคประชาชนครับ ขอบคุณ เลือกอยู่แล้วเลือก ถ้าเลือกอยู่แล้วทุกหลังคะแนนจะไม่มาได้ยังไง อย่าแจกตังค์กันแล้วกัน โคตรเกลียดเลยแจกตังค์เนี่ย สู้ไม่ได้แจกตังค์นะฮะ สวัสดีครับ อุ้ย
อุ้ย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 
ไม่ได้สวัสดีแล้ว แม่อยู่ไหนจ๊ะ
ไม่ถามไหม
คนอื่นแจกตังค์เราแจกอะไรครับ
แจกแบงค์ห้า
หืม แจกความหล่อเลยครับนี่
นี่แจกแบงค์ห้าแบงค์ห้านี่แบงค์ห้า
นี่
นี่เขาขยันทำงานได้วันละสามร้อยปะที่ไม่ช่วยหาเสียง
ฮะสามร้อยใช่ครับ สาม สามร้อยทำอะไรน้ำขวดนึง โอ้ยเราก็ปั่นไล่พี่จังเลย อ่ะเชิญค่ะ ปั่นไปปั่นมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากตรวจสอบแบงค์นะครับ
สวัสดีครับบ้านหลังนี้โชคดีมีสองปฏิทินเออ
ขอบคุณครับ รถเข็นผักยังอยู่นั่นอยู่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจากสสแบงค์ครับสสแบงค์เบอร์ห้าครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เบอร์เก่าเบอร์เก่า
คนเก่าครับเบอร์เก่าคนเก่าแต่ว่าเบอร์ห้านะ บัตรสีเขียวเบอร์ห้านะครับ
มาให้วิธีแล้ว
ให้ไว้ทีละย้ำอีกสักทีข้างหลังเนี่ยมันเป็นเบอร์ใช่ไหมครับแล้วก็ เป็นสีสีเขียวสีชมพูจะได้ไม่งง นะครับ อย่าลืมนะสีเขียวเบอร์ห้า สีชมพูพรรคประชาชนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
อยู่ข้างหลังนะครับดูได้นะครับ แล้วก็ นโยบายอยู่ข้างในนะฮะอ่าถ้าอ่านพอเห็นไหม ตัวเล็กไปไหม
ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่เป็นไรมีแว่น
มีแว่นโอเคอ่านได้นะครับ
ครับครับ
เอ่อมีนโยบายเบี้ยสูงผู้สูงอายุ
เออ
เพิ่มเป็นพันหนึ่ง
เดือนห้าพัน
ครับอะไรนะจ๊ะ
เดือนห้าพันเหรอ
ห้าพันโอ้ให้ห้าพันกันเลยเหรอห้าพันไม่ได้พันหนึ่งก่อน นะครับอยากจะให้เยอะแต่ว่าเงินในคลังไม่พอ นะครับ
ผมได้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แปดสิบกว่านี่อยู่ไม่ไหวแล้ว
ไหวอีกหลายปี
ไหว
อีกหลายปี
รอก่อนรอพันหนึ่งก่อนสิ นะครับแล้วรออีกสามปีสี่ปีขึ้นเป็นพันห้าไหวป่ะเนี่ย
แต่ทำได้พันนึงเถอะ
อยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้ก่อน
ครับ รักษาพยาบาลแถวไหนครับเดี๋ยวนี้
มงกุฎวัฒนะ
อ่ามงกุฎวัฒนะ เดี๋ยวเขาจะจ่ายเงินหมอเหรียญทองแล้วจะได้เข้าไปมงกุฎวัฒนะเหมือนเดิม
ไม่เห็นจ่ายทีเนี่ยเสียเงินน่ะ
รัฐบาล
รออยู่ครับรออยู่ผมไม่อยากว่าเขานะแต่รัฐบาลก็ยังไม่จ่ายขอบคุณมากครับ
บสช
หมอมงกุฎ
ไปเดินเรื่องให้หน่อยสิ
อะไรนะจ๊ะ
ดำเนินการอยู่ฮะดำเนินการอยู่ไปคุยกับหมอฮะ
หาหา หาพวกให้ลง
ครับดำเนินการอยู่แต่ว่าช่วงนี้อาจจะทำอะไรให้ใครได้มากไม่ได้เพราะว่ามันติดกฎหมายเลือกตั้งนะครับเดี๋ยวจะหาว่า
แค่แค่เดินเรื่องให้
ใช่ครับใช่ครับได้ครับ ไม่มีปัญหาขอบคุณมากครับคุยกับคุณหมอก่อนยุบสภานานแล้วแต่คุณหมอบอกตังมา รับผู้ป่วยกลับไปเหมือนเดิม
แต่ต้องต้องเสียได้
นะครับ
อาทิตย์เอสิบวัน ระยะทีละสิบวัน เดือนไปสี่รอบไปสามรอบ
โอ้ไปบ่อยขนาดนั้น
เสียค่ารถ
ครับครับ ใกล้เนาะ ยังดีนะเอ่อมงกุฎวัฒนะอยู่แถวนี้บางคนเขาไปไกลกว่านี้เยอะเลยค่ารถ คุยกับคุณแม่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าค่ารถอย่างเดียวเนี่ยสองร้อยแล้ว สวัสดีครับแบงค์ห้าครับได้แล้วนะครับขอบคุณมากครับได้แล้วเลือกก็ป่ะเนี่ย
ได้แล้วแล้วแต่ เลือกแล้วเลย
ขอบคุณครับ เฮ้ยผ่านมากี่หลังเนี่ยเลือกทุกหลังเลย
เลือกจริงเปล่าเลือกจริงนะ
ขิงขิงขิง ขิงจริงจริง
แล้วมีคอมเมนต์ถามว่าอยากเลือกคุณบอสกาเบอร์ไหนคะ
เบอร์สี่สิบหก
อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีจ้า สี่สิบหก ใบอะไรครับบัตรเลือกตั้งใบอะไรครับเบอร์สี่สิบหก
ไม่มีใบอะเลือกผมไม่มีใบกาให้พี่แบงค์แล้วกันนะ อยู่แถวไหนอยู่เขตไหนเนี่ยอยากเลือกผมอยู่เขตไหนเดี๋ยวผมไปลงฮะ
ตามนั้น เฮ้ย คุณก็อย่าให้ความหวังคนอื่นเขา
เดี๋ยวผมไปลง อ่าอยู่ไหนเอ่ย เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นต้มยำ